สวัสดีครับอยู่ในช่วงโหนกป้ายยานะครับผม วันนี้โหนกจะมาแนะนำล้อสำหรับรถ เอส ยู วี แต่ถ้าเรียก เอส ยู วี เพื่อนๆจะงงเรียกว่า พี พี วี ดีกว่า พี พี วี ก็จะเป็นพวก Fortuner Pajero Mu X Isuzu Highlander ตัวสูงตัวเตี้ยคือตัวเตี้ยก็ใส่ได้นะครับก็คือง่ายๆคือล้อรถกระบะนะครับและกระบะที่มีหลังคาครอบสูงๆอะไรอย่างนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจะเอาล้อที่ขายดีที่สุดของฝั่งนี้ก็คือล้อ เอ็น เค Performance และล้อของฝั่งนี้คือล้อ Auto Option นะครับผมได้เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำล้อแค่สองลายเท่านั้นลายแรกชื่อว่า ที อี สามเจ็ด นะครับลายที่สองชื่อว่า อาร์ อี สามสิบ นะครับเดี๋ยวไปชมกันเลย เพื่อนๆอาจจะบอกเฮ้ยมีล้อตัวนี้ได้อย่างไรนะครับล้อตัวนี้ออกมาพร้อมกับน้องตุลนะครับเพราะว่าน้องตุลเนี่ยจะเป็น Fortuner Legender นะครับตัวนี้ผมลองสั่งสีพิเศษมานะครับตัวนี้นะครับจะชื่อล้อว่า ที อี สามเจ็ด เอส ยู วี นะครับล้อตัวนี้จะเป็นล้อสีขาวเลเซอร์เงินมันจะดูสะอาดใสกิ๊กเลยเหตุผลคือหนึ่งผมขับรถสีขาวผมก็เลยอยากรู้ว่ารถขาวล้อขาวเหมือนรถเก๋งเนี่ยมันทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ลองชมดู detail ดูว่าเฮ้ยความเฟี้ยวเนี่ยมันประมาณไหนนะฮะนี่สีขาวจริงๆนะล้อเป็นขาวเลยขาวแล้วก็เลเซอร์สีเงินนะครับต้องแจ้งก่อนนะครับล้อของบริษัท เอ็น เค Performance ทุกตัวนะครับจะเป็นล้อ สิบแปด เก้า นิ้ว Offset ศูนย์นะครับใครถามเพื่อนๆถามผมว่าไปใส่ Fortuner เนี่ยเลี้ยวติดไหมคำตอบคือไม่ติดนะครับจะรถรุ่นไหนแม่งก็ไม่ติดนะครับห่วงเรื่องสเปคยางกันให้ดีนะครับว่าอย่าใส่ผิดสเปคแล้วกันตัว เอ็น เค เนี่ยนะครับจะผลิตล้ออยู่หลายสีนะครับผมจะเอาตัวนี้มาให้ดูก่อนตัวนี้คือสีที่ขายดีที่สุดเลยนะครับตัวเนี้ยจะเป็นตัวสี ดี จี เอ็ม นะครับ ดี จี เอ็ม เนี่ยถ้าคุณดูในกล้องเนี่ยมันจะดูแบบสีเทาๆแบบเหมือนควันบุหรี่แต่ ดี จี เอ็ม ปั๊บจะเป็นสีเทาเงานะครับเทาเงาปั๊บตัวนี้นะครับในคลิปเนี่ยจะเป็นตัวเลเซอร์สีแดงซึ่งหมายความว่าจริงๆเนี่ยตัวนี้มีเลเซอร์สีเงินด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้เอามาให้ดูเดี๋ยวสับสนกันก็คือมีตัวนี้เลเซอร์แดงกับเลเซอร์เงินนะครับตัวต่อมาคือลายเดียวกันหมดเลยนะตัวนี้จะเป็น เอ็น เค สีดำนะครับหรือว่าสี Flat Black นะครับหรือ Matte Black ก็ได้อะสีเดียวกันเนี่ยแหละนะครับตัวนี้จะเป็นล้อสีดำทั้งใบนะครับและเลเซอร์ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะฮะอ่ะต่อมาสีสุดท้ายนะครับ Hot Hit Original นี่แม่งเขียนเลย Original นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ เอ็น เค เหมือนกันนะครับจะเป็น ที สามเจ็ด ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีบลอนด์นะครับบลอนด์ก็คือสีน้ำตาลไหมนะครับแล้วก็ตัว เอ็น เค เนี่ยจะมีเหมือนเดิมเลยตัวนี้จะมีเลเซอร์สองสีนะครับสีจะเป็นสีขาวแบบนี้กับเลเซอร์ตัวนี้จะเป็นสีแดง นะครับล้อทั้งหมดของ เอ็น เค Performance ไม่ว่าจะเป็นล้อธรรมดาหรือล้อ Limited Edition ที่เป็นสีขาวของรถผมนะครับทุกชุดราคา สองหมื่นหกพัน บาทนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูล้อออโต้กันพอเป็นล้อออโต้เนี่ยนะครับสีจะสีเยอะกว่า นะครับคุณสมบัติล้อใกล้เคียงกันนะครับเป็นล้อ full forming เหมือนกันนะครับอย่างตัวเนี้ยจะเป็นสีเทาเงา นะครับเทาเงาเพื่อนๆถามเอ้าทำไมตัวนี้ไม่มีเลเซอร์นะครับคือออโต้เนี่ยจะมีอีกแบบหนึ่งคือเป็นสติกเกอร์แบบ original ก็คือก้านหนึ่งจะเขียนว่าเรข้างหนึ่งจะเขียนว่า Vogue นะครับอันนี้จะเป็น ที สามสิบเจ็ด ตัว original นะครับมีทำสีน้ำตาลไหมสีดำสีเทามีแม่งทุกสีนะครับแต่ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ผมเลยเว้นไว้นะครับ คราวนี้มาดูตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเลเซอร์ นะครับเป็นงานเลเซอร์เหมือนกันแต่สีเนี่ยจะไม่ใช่เป็นดำด้านไอ้เป็นไม่ได้เป็นดำด้านเพราะในภาพเนี่ยจะเห็นชัดๆจะเป็นดำเงานะครับดำเงาก็จะตัด จะตัดกับเลเซอร์สีขาวเหมือนกัน นะครับฉะนั้นอย่าสับสนกันนะ อันนึงทำดำด้านอันนึงทำดำเงานะครับคุณชอบอันไหนก็หาอันนั้นละกัน นะครับมาถึงตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำด้านทั้งลูกฉะนั้นสองลูกนี้มันคือสีเดียวกันอ่ะลองให้ดูไกลๆนะครับตัวนี้ ลักษณะเหมือนกันเป๊ะนะครับต่างกันที่ว่าตัวนี้จะไม่มีเลเซอร์นะครับสำหรับบางคนที่ชอบรู้สึกว่ากูต้องการความเป็น original ของตัว ที สามสิบเจ็ด เนี่ยสมัยก่อนนะครับล้อจะมีแต่ตัวสติกเกอร์นะครับฉะนั้นตัวนี้ก็จะเว้นไว้สำหรับพื้นที่สติกเกอร์ที่ผมไม่ติดสติกเกอร์เนี่ยนะครับเพราะว่าบางท่านรู้สึกว่ากูไม่ต้องการโวกเลนะครับบางคนบอกกูไม่ติดแม่งหลอกสติกเกอร์เนี่ยปล่อย pure ๆไปเลยแล้วก็เอาสติกเกอร์ให้กูซึ่งผมทำให้นะครับอ่ะ จบนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวสอง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสองตัวที่ขายดีนะครับมาถึงตัวสุดท้ายอันนี้จะเป็นตัวที่แจ้งไว้ตั้งแต่ตอนแรก ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ อาร์ อี สามสิบ นะครับแต่ตัวนี้สเปคจะไม่เหมือนตัวก่อนหน้านี้นะครับหมายความว่าในคลิปนี้นะครับ ที อี สามสิบเจ็ด ทุกตัวที่ผมแจ้งไปจะเป็น เก้า นิ้ว offset ศูนย์นะครับจะมีแค่สองตัวนี้นะครับคือ อาร์ อี สามสิบ นะครับบางคนบอกอุ้ยเพิ่งเคยเห็น อาร์ อี สามสิบ ที่เป็น เอส ยู วี นะครับ อาร์ อี สามสิบ ตัวนี้นะครับจะเป็นสเปค เก้า นิ้ว offset ยี่สิบ นะครับ เก้า นิ้ว offset ยี่สิบ นะครับอ่าก็จะมีสีน้ำตาลไหมนะครับกับสีเทาคืออย่าง เอ็น เค เนี่ยเขาจะเน้นสีที่เป็น original นะครับใกล้เคียงสีแท้เหมือนสีแท้มากที่สุดนะครับฉะนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงเลยว่าล้อจะเหมือนหรือเปล่า นะครับก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการล้อ พี พี วี นะครับสำหรับ ปี สองพันสิบสาม ก็ช่วงนี้ตั้งแต่มีน้องตุนมาก็มีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่ว่าใครจะสนใจล้อตัวไหนก็ลองปรึกษาทางเพจ พี สองพันสิบสาม ละกันล้อในคลิปนี้ทุกตัวนะครับ เอ่อจะราคา สองหมื่นหกพัน บาทนะครับล้อเปล่ารวม hub link สี่อันแล้วก็จุบให้นะครับใครอยากได้ยางตัวไหนอยากให้จัดชุดตัวไหนก็ลองปรึกษาทางเพจและผมขอเตือนนิดนึงนะครับระวังของ Copy อีแบรนด์สองแบรนด์นี้ถึงแม้เขาจะเป็นล้อแฟชั่นที่เป็นล้อก๊อปนะครับแต่ผมบอกเลยคุณภาพเขาดีนะครับคุณระวังของปลอม ว่ามีนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับ